สวัสดีครับโดนัทครับฝ่ายขายโตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าตึกฝ่ายขายนะครับวันนี้ครับมีรถเข้าใหม่มาแล้วนะครับจะพาไปชมนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบในรถซีดานนะครับทรงสปอร์ตนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากนะครับเร้าใจสปอร์ตชุดแต่งของ จี อาร์ Sport นะครับ จี อาร์ Sport ก็คือ Gazoo Racing นะครับคือแบรนด์มอเตอร์สปอร์ตของประเทศไทยเลยนะครับลูกค้าหลายๆท่านน่าจะเข้าใจดีนะครับว่าความสปอร์ตของ จี อาร์ เป็นยังไงนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับปะ นี่เลยนะครับนี่เลยมาแล้วครับ นี่ครับไฮไลท์ของเรานะครับเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ Toyota จี อาร์ Sport นะครับตัวนี้เป็น ALTIS หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะครับด้วยชุดแต่งนะครับที่ผมบอกตอนเริ่มต้นนะครับ ชุดแต่งตัวนี้เป็นชุดแต่งที่ออกแบบโดยชุดแต่งของ จี อาร์ Sport นะครับ ดุดันเร้าใจนะครับดุดันเร้าใจนะครับรุ่นนี้ เป็นรถรุ่นทรงซีดานนะครับที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ สำหรับสีนะครับสำหรับสีลูกค้าสามารถเลือกได้สามสีนะครับด้านหน้าของเราก็คือสีขาวมุกนะครับ สองสีแดงนะครับสุดท้ายครับสีดำนะครับมีสามสีให้ลูกค้าเลือกนะครับโดยสีขาวมุกจะเป็นสีที่มีราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับสีตรงนี้แหละนะครับสีด้านหน้าของเรานี่แหละ ราคาค่าตัวนะครับราคาค่าตัวหนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านไหนที่ มี plan สนใจในรถกลุ่มทรงซีดานนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับรีบเลยนะครับรีบเลย สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการเข้ามาชมรถนะครับเข้ามาชมรถนะรีบเลยนะครับตอนนี้รถมาถึงสดๆร้อนๆนะครับผมพาเดิน ดูรอบคันก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ต้องบอกว่า สวยสปอร์ตดุดันนะครับเร้าใจด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านี่ต้องบอกว่าเวลาเหยียบแต่ละทีเนี่ย คือหลังติดเบาะนะแล้วก็ทรงซีดานด้วยนะครับ นี่ นะครับถึงแล้วนะครับรถมาถึงแล้วที่โตโยต้าขอนแก่นสำนักงานใหญ่นะ ไปพาชมด้านหน้าก่อนเลยนะครับดูการออกแบบดีไซน์นะครับการออกแบบดีไซน์ก็ชุดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับชุดไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มีไฟส่องสว่าง เวลากลางวันด้วยนะครับ คิ้วกระจังด้านหน้านะครับก็จะมีวัสดุตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะครับเส้นโครเมียม นะครับสำหรับกระจังส่วนด้านล่างก็จะเป็นออกสีดำเงานะครับมีคิ้วไฟตัดหมอกด้วยนะครับสำหรับไฟตัดหมอกในรุ่น จี อาร์ Sport ก็ได้มาแล้วนะครับเป็น แอล อี ดี นี่นะครับลวดลาย การตกแต่งวัสดุนะครับ โอ้โห เงาวับนะครับเงาวับ นี่ อย่างที่บอกนะครับเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซินของ Toyota นะครับ Toyota นะครับก็มีให้เลือกสองแบบสองเครื่องยนต์นะครับตัว หนึ่งจุดแปด น้ำมันนะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ในรุ่นสปอร์ตและ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ในรุ่น จี อาร์ Sport นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจกระโดดขึ้นไปนะครับชอบการขับขี่ที่ smooth นะครับสบายประหยัดน้ำมันนะครับก็ไปเลือกในเกรดไฮบริดนะครับแต่วันนี้นะครับรถเพิ่งมาจอดก็คือ จี อาร์ Sport วันนี้ผมจะพามานำเสนอจุดเด่นจุดขายของ จี อาร์ Sport เลยนะฮะ ขายของก็ต้องขายคู่นะครับมาดูด้านข้างนี่ฮะนี่ ไฮบริดไฮบริดนะครับมาครับไฮบริดนี้มาจอดหลายวันแล้วนะครับก็เลย ขอผ่านก่อนนะครับแต่ว่า จี อาร์ นี้เพิ่งลงนะครับยาวๆหน่อยนิดนึงนะ ล้ออลลอยนะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับล้ออลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับดูลวดลายนะครับมีการปัด two-tone ด้วยสีดำตัดสีเงินนะครับระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกนะครับระบบเบรกก็ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระแม็กเฟอร์สันนะครับซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นยางของดันลอปนะครับก็ ดูแล้วก็ ในความรู้สึกของผมล้อแม็กก็สวยนะ นะครับตรงนี้ได้ตัวนี้จะได้เฉพาะล้อแม็กสำหรับรุ่น จี อาร์ นะครับ โอเคดูด้านข้างหน่อยนะครับสำหรับด้านข้างก็ ไปตั้งแต่ด้านบนหลังคาเลยนะครับก็ คิ้วขอบ ประตูนะครับจะเป็นเส้นโครเมียมนะตรงนี้นะ นี่นะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะครับมาพร้อมไฟเลี้ยว ตำแหน่งด้านล่างก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับเป็นสีดำตัดกับสีขาวมุกนะครับให้ดูสีตัดกันกับสีตัวรถนะครับ ดูด้านหลังหน่อยนี่ มือเปิดนะครับก็เป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อมกับปุ่ม Smart Entry นะครับสัมผัสเปิดรถล็อกรถ ด้านหลังนะครับใน ระบบการสะเทือนก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกนะครับ อิสระปีกนก ตำแหน่งของลวดลายล้อก็เช่นเดียวกันนะครับ ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ระบบความปลอดภัยมาตรฐานก็ให้มาครบแล้วนะครับ ระบบเสริมความปลอดภัย เสริมแรงเบรกนะครับ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกนะครับ กระจายแรงเบรกมีมาครบนะครับ มาดูด้านหลังหน่อย โห ดุมากนะ ดุมาก อันดับแรกเลยนะครับ ให้มาดูตรงสเกิร์ตด้านล่างก่อนนะครับ ลวดลายการตกแต่งชิ้นส่วนของสเกิร์ตนะครับ ก็ ลงตัวนะนะครับ เพื่อความสปอร์ต นี่ นี่นะ สีดำเงานะครับ มีลวดลายการ ส่วนเว้าของ ช่วง ด้านล่างสเกิร์ตนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งของไฟทับทิมนี่นะ นะครับ ก็ด้านหลังนะครับก็จะมีตำแหน่งของเซ็นเซอร์ท้ายมาให้สองจุดนะครับ เซ็นเซอร์ท้ายมาให้สองจุด นี่ครับ ตำแหน่งของ สติ๊กเกอร์ จี อาร์ Sport นี่ ชุดไฟท้ายนะ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับ นี่ Full แอล อี ดี ตกแต่งด้วย ขอบโครเมียมนะครับ นี่ขึ้นไปก็จะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เป็นทรงแนบสีดำเงา ดูให้รถดูมีมิติ ให้ดูสปอร์ต ให้ดูดุดัน ตามชื่อครับ จี อาร์ Sport ก็ ต้องดุดันเร้าใจนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูไกลๆหน่อย อันนี้คือ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะ แต่ถ้าสีขาวมุกราคาขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับตัวสีขาวมุก ชืบ นี่ครับ ไฮบริดนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับ ตัวรองท็อป นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ สีขาวมุกเหมือนกันนะ แต่ว่าก็อยู่ที่ลูกค้าชอบนะครับ อยู่ที่การใช้งาน อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้บริโภคนะครับ นี่ครับ สวยสปอร์ต เร้าใจ ปะ พามาดูภายในกันหน่อย เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ แผงประตูนะครับ มาดูลวดลายนะ ก็เป็นวัสดุหนังนะครับ แล้วก็มีตัดด้วยคิ้ว เป็นสีแดงนะครับ ปุ่มควบคุมกระจก คอนโซลด้านหน้าหน่อยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ก็เป็นโทนดำนะครับ ด้วยเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว นี่นะครับ ขนาด แปด นิ้วรองรับมีเดีย Apple CarPlay นะครับ ระบบปรับอากาศเป็นออโต้ พวงมาลัยนะครับ สามก้านมี ปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันเครื่องเสียง หน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้ว โห ครบ ในส่วนของ หนึ่งจุด แปด จี อาร์ นะครับ เพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาก็คือตัว Wireless Charger นะครับ ตัวแท่นชาร์จไฟไร้สาย นี่ก็เป็นฐานเกียร์นะครับ Super ซี วี ที เจ็ด Speed นะครับ เจ็ด Speed พร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับ นี่เลือกได้ Sport เบรกโฮให้มานะครับ เบรกมือไฟฟ้าได้มานะครับสำหรับตัว จี อาร์ Sport นี่ดูแผงประตูหน่อย นี่ครับ ลวดลายเบาะ ทรงโอบกระชับนะครับ นั่งแล้วกระชับ นะครับถุงลมนิรภัยก็เจ็ดตำแหน่งนะครับ มาตรฐานเจ็ดตำแหน่ง รู้สึกว่าจุดสูงถ่วงของรถเนี่ยมันต่ำ รถที่มีความต่ำก็จะมีความเกาะถนนที่ดีนะครับ อันนี้ในความรู้สึกของผมแล้วกันเนาะ ไปดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังบ้าง เบาะพับได้นะครับ ตำแหน่งเบาะหลังพับได้ เดี๋ยวผมพับให้ดูนี่นะ นี่ครับ พับแยก สี่สิบ หกสิบ ได้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ พับได้นะครับ หมดห่วงนะครับ เวลาใส่ สัมภาระนะครับ นี่ก็มีที่วางแขน ตำแหน่งวางแก้วนะครับ แอร์โซนหลังนะครับ ก็มีให้ ภาพรวมตรงนี้ ด้านบนหลังคาก็จะเป็นสี สีออกเงินนะครับ เป็นสีโทนคนละโทนกับสีเบาะ นี่มาดูนะครับ แผงประตู ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ ชอบในรถกลุ่ม รถยนต์นั่งระดับกลางนะครับ ก็ รีบเลยนะครับ กว้างพอสมควรนะ ขนาดผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะ ก็รู้สึกว่าเวลาเข้าไปนั่งแล้ว headroom กับ legroom ก็ห่างเยอะนะ นี่นี่ด้านหลัง โอ้โห หมดห่วงนะครับ กลุ่มที่ชอบขนสัมภาระนะครับ ไปตีกอล์ฟนะครับ ใส่สัมภาระตะกร้าสิ่งของนะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ดู ใหญ่พอสมควร ด้านล่างนี่มาเต็มนะ ล้ออลลอยนะครับ เป็นล้ออลลอยนะครับ เป็นล้อแม็กลายเดียวกันกับล้อที่ขับใช้เลยนะครับคือเครื่องมือแม่แรง โอเค ย้ำอีกรอบนะครับ มีสามสีนะครับ สามสีขาวมุก สีแดงแล้วก็สีดำนะครับ ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจในช่วงนี้นะ บอกเลยว่าสีขาวมุกคันนี้ ขายนะครับ จอดโชว์พร้อมขายนะครับ เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆ ใครที่สนใจเข้ามาชมรถได้นะครับ ขายทุกคันนะครับที่อยู่บนโชว์รูมนะครับ นี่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  พามาดูหน่อย พามาดูหน่อย นะครับ ขายทุกคันนะ ไม่ใช่ไม่ขายผมมาดูไกลๆนิดนึงนะครับ ก็ให้เลือกระหว่างตัว จี อาร์ แล้วกันนะครับ ระหว่าง จี อาร์ หรือจะเป็น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ ฝั่งขวาคือ Hybrid ฝั่งซ้ายคือ จี อาร์ นะครับ จะชอบน้ำมันนะครับ อัตราเร่งที่ถึงใจหรือว่าจะชอบความ smooth ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เลือกเอานะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ต้องการดูรถใหม่คิดถึงโดนัทโตโยต้าขอนแก่นนะครับ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ